ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิวรินทร์นามมงคล ชื่อเล่นชื่อปิ่นนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Kyoto Minsai ค่ะ เพราะว่า สนใจเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็พอได้มาแลกเปลี่ยนที่โอซาก้าเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะ ก็รู้สึกสนใจที่ญี่ปุ่นมาก แล้วก็อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นที่นี่ แล้วก็ทำงานต่อที่นี่ค่ะ รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ก็ตอนแรกก็กังวลว่าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องไหม เพราะว่าการเรียนการสอนของที่นี่ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็รู้สึกกังวลมาก แต่พอได้มาเรียนก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเซนเซเขาก็จะเวลาสอนก็จะ พูด ก็จะสอนในเรื่องที่เราเข้าใจแล้วก็ใช้ภาษาง่ายๆสำหรับระดับคลาสที่เราอยู่ในตอนนั้นค่ะ ก็เรียนแล้วเข้าใจมากเลยค่ะ พูดไม่ค่อยได้เลยค่ะ ก็ฟังก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วก็มองกลับไปก็ เวลาเราดูหนังหรือว่าดูอนิเมะของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็สามารถฟังเข้าใจโดยที่ไม่ต้องดูซับเลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่แบบฟังแล้วเข้าใจขึ้นเนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่สอบไปครั้งล่าสุดของเดือนกรกฎาคมนะคะ สอบได้ N3 ค่ะ ตั้งแต่มาที่ญี่ปุ่นก็ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 เดือนค่ะ ก็สอบได้ N3 ค่ะ ก็ได้ทำงานพิเศษค่ะ ทำงานพิเศษที่ได้ทำอยู่ก็เป็นงานไคโกะค่ะ งานไคโกะก็คืองานบริบาลผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้สูงอายุ แล้วก็ ช่วยดูแลผู้สูงอายุที่เขามาทำกิจกรรมในสถานที่นั้นๆค่ะ ที่ที่ทำอยู่นะคะ ก็ ปิ่นก็จะได้ทำงานพวกง่ายๆ อย่างเช่น การซักผ้า การล้างจาน แล้วก็การช่วยผู้สูงอายุในการเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินกลับไปที่นั่งที่โต๊ะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนเช้าตั้งแต่ตื่นมาก็ประมาณ7 โมงค่ะ ก็ตื่นมาก็ทำการบ้านเล็กน้อยนึงแล้วก็เตรียมตัวในการสอบค่ะ ในบางวันก็จะมีการสอบของคลาสในตอนเช้าค่ะ แล้วก็พอเตรียมตัวเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็ทานอาหารเช้า แล้วก็ ไปโรงเรียนค่ะ โรงเรียนก็คือต้องเข้าเรียนก่อน9 โมงค่ะ หลังจาก9 โมงก็จะถือว่าสาย แล้วก็พอเรียนเสร็จบ่ายโมงตรงนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะไป กลับไปที่ห้องค่ะ แล้วก็ไปเตรียมตัวทานอาหารกลางวัน แล้วก็รีบไปทำงานต่อทำงานในช่วงบ่ายสองค่ะ อาหารกลางวันก็ต้องเป็นอาหารที่กินง่ายแล้วก็สามารถกินได้เร็วอย่างเงี้ยค่ะก็จะกินพวกขนมปังหรือว่าแซนด์วิชค่ะใช้เวลาประมาณ15นาทีต้องรีบกินแล้วก็เผื่อเวลาไปทำงานด้วยค่ะ ทำงานพิเศษตอนนี้ในช่วง วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะก็จะมี ทำงานตั้งแต่2โมงถึง5โมง15ค่ะ อาทิตย์หนึ่งไป4วันค่ะ เลิกงานเสร็จแล้วก็ไปซื้อของที่จะมาทำกับข้าวอาหารเย็นเนี้ยค่ะ ก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์ บ้างแล้วก็ไปที่คอมบินีที่เป็นร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นหรือว่าแฟมิลี่มาร์ทบ้างค่ะ หลังจากซื้อของมาแล้วก็ทำอาหารแล้วก็ทานอาหารเย็นค่ะเสร็จแล้วก็ ทบทวน สิ่งที่เรียนไปวันนี้ค่ะแล้วก็ จะมีคำศัพท์ของที่ทำงานแล้วก็ทบทวนด้วยแล้วก็จะมีชื่อผู้สูงอายุเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะก็มานั่งทบทวนแล้วก็ต้องจำให้ได้ค่ะว่าเขาชื่ออะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ นอน นอนประมาณ <laughs> นอนไม่เป็นเวลาค่ะก็จะนอนประมาณเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งบ้างประมาณนี้ค่ะ นอนดึกอยู่ค่ะ ก็คิดว่าเริ่มชินขึ้นมาบ้างแล้วค่ะก็อย่างเช่นการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นการเดินทางไปซื้อของไป ทานอาหารที่ร้านไหนอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้จักมากขึ้นค่ะ คิดว่าจะเรียนต่อเซนมงด้านการบริบาลผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ ให้ลองหาข้อมูลในเมืองที่ตัวเองสนใจนะคะอย่างส่วนตัวปิ่นสนใจเมืองนี้เพราะว่าเมืองนี้ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เป็นเมืองเก่าแก่แล้วก็จะมีอาคารเก่าแก่ต่างๆทางประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะก็ชอบสิ่งแวดล้อมที่นี่ทั้งอาคารแล้วก็ธรรมชาติที่นี่ด้วยก็สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็ ลองศึกษาค่าครองชีพของแต่ละที่ดูนะคะว่าค่าครองชีพแต่ละเมืองที่เราจะไปอยู่จะไปเรียนเนี่ยค่ะก็จะมีค่าครองชีพที่ต่างกัน ก็ลองศึกษาค่าครองชีพดูด้วยแล้วก็ ศึกษาเรื่องการเรียนการสอนของแต่ละโรงเรียนด้วยก็ดีค่ะเพราะว่าการเรียนการสอนของแต่ละโรงเรียนก็จะไม่เหมือนกันอย่าง Kyoto Minsai ที่ปิ่นเรียนอยู่ที่นี่นะคะก็จะมีการเรียนการสอนที่เป็นระบบค่ะก็ จะมีทั้งการเรียนการสอนในคลาสเรียนด้วยแล้วก็การเรียนการสอนด้านวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเพิ่มด้วยค่ะก็สนุกมากๆเลยค่ะเรื่องการเรียนการสอนทางด้านวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจมาก็แนะนำให้มาเรียนที่ Kyoto Minsai นะคะ อันนี้เป็นวิวจากหอพักที่ปิ่นอยู่นะคะก็วาดขึ้นในคลาสเรียนศิลปะที่เป็นโรงเรียนของโรงเรียนที่สอนแยกออกมาค่ะ เป็นไงคะ ตายแล้ว ไม่ค่ะ